เออจะไปหาแฟน นี่แล้วเดี๋ยวเอ่อคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวทนายรณรงค์กับทนายชุมพลจะตามมา ก็น่าจะดึกหน่อย ก็น่าจะมาทันตอนที่เราคุยกันนะแล้วเดี๋ยวมีคุยกันเดี๋ยวก็เชิญทนายทั้งสองท่านด้วย
อืม
อยู่นี่ครับพอดีนักข่าวบังเนี่ย
กินแล้ว กินกับคุณตามมาอิสระสิน
กำลังทุ่มเทถามอยู่ทนายทนาย
นั่งนั่งไงมาครับ
ให้เก็บภาพแล้วกันนะ
จะเป็นประกาศบรรยากาศนักข่าวครับ
ก็จบแล้ว
อืม ก็แล้วก็แล้ว ใหญ่กันไหน
เนี่ยแหละเขาถึงบอกว่าลุงอย่าพูดเยอะลุงอย่าพูดเยอะ ลุงว่าไม่ได้เลย
อย่ายื่นไมค์ยื่นไมค์ปั๊บเหมือนนักร้องเลยอ่ะ
เอาบอกบอกบอกกับยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ให้ที่คนที่ติดตามอยู่นะ เดี๋ยวเตรียมคำถามไว้นะ คืนนี้เรามานั่งคุยกัน นะ มาแล้วนะ เล่นหัวข้อข่าวไหนดีเนี่ยวันเนี้ย
เยอะ
เดี๋ยวต้องมีเนี่ยทนายตั้มรับเป็นทนายลุงพลแล้วนะมี
ก็ไม่นานแค่ไม่ทุกวันแต่ก่อนทุกวัน ใช่ไหม เราก็อยากจะพักบ้างก็ เที่ยวพาลูกเที่ยวพาอะไร
เอานะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่ารอบนี้เราขอคุยเรื่องคดีกันตรงนี้นะเพราะเดี๋ยวเรามาพักผ่อนทำบุญกันแล้วจะได้สบายใจอะไรกันหน่อย ทำบุญอะไรละ หกโมงจะรีบไปไหนอ๋อ
จะเก็บบรรยากาศไง
ได้ได้ได้มาเก็บได้
ว่า
บรรยากาศหรือจะเก็บ
เออเดี๋ยวเก็บกินไม่ได้กินกินไม่ได้เพราะว่าอะไรแม่หุ่นได้แล้ว
ภาพวันมาไหม
อ่ะ
อะไร
มาอีกแล้วสวัสดีครับ
โอ้ย
เอฟซีวันนั้นไง
เอ้าไม่ถึงไม่อยากดัง
น้องไออยู่
ใครครับ
ทีมลิเวอร์พูลมาอีกแล้ว
ลิเวอร์
เอาส้มไป ฉันคิดถึงพวกแกว่ะฉันรู้ข่าวตั้งคืนแล้ว จากช่องสามสิบสี่
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ทนายตั้มด้วยเอาทนายตั้มมารอที่หลังเลยกูกันที่แกว่ะ
นี่นี่ขายประกันนะครับ
เอาเหรอ
จริงเหรอ
ทนายกลัวคนขายประกันไหม
ไม่กลัวครับ แค่ไม่ซื้อครับ คุยได้
โอ้ยไวเว้ยโอ้โหเดี๋ยวข่าวทุกช่องเลยเว้ย
นี่นี่เอกลักษณ์นะครับ ขายประกันไปอย่างนี้นะ
อย่างนี้แหละ โคราชเป็นไอ้
จำได้ไหม
ได้แล้วจำได้
ขายประกัน จำได้ครับ
เมื่อกี้ไม่กล้าลง ไม่ได้อะไรมาให้กำลังใจ
จ้า
ฉันรำคาญไอ้พวก ไอ้พวกที่ไม่ประสงค์ดีทั้งหลายกูรำคาญชิบหายเลยว่ะ ไอ้หาสร้างพญานาคหน่อยก็จะให้ชาวบ้านกกอกมันร่ำรวยบ้างเมื่อไหร่
ให้ไป
จนจะตายหาแล้วกูเห็นวันนั้นแล้วไปเห็นท่วมบ้านแกนะฉันสงสารกันชิบหายเลยวันนั้นฉัน
กระซิบ
มีไมค์อยู่ครับ
เต็มเต็ม
ไป
สามตัว
สามตัวเลย
ตายแล้วกู เฮ้ย ขอให้ฉันขายประกันคล่องๆนะผมนะ
ครับ
ฉันไม่ได้ไปปรารถนาอะไรหรอกตอนนี้ฉันก็พอมีกิน
ครับ
พอดีแกให้มันลดรอดไปบ้างเถอะให้กกอกมันสบายๆบ้างเถอะ ชาวบ้านกกอกไปเห็นบ้านนอกดีๆเนี่ย
แต่มารอบนี้เปลี่ยนทรงผมนะ วันนั้นไฟมันหลายสีนะครับวันนั้น
รถผมอยู่ในรถมีอายเขา นี่ขนาดฉันอายต้องกางเกงแปดสี่ ทนายสุดท้ายเป็นแฟนคลับแก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพอแล้วนะเดี๋ยวแค่นี้มันจะดัง
โอ้ขายประกันดีเลยนะครับนี่
เก็บตะพลก็มี
เดี๋ยวมานั่งคุยกันก่อนก็ได้
ตะพลอยู่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่ยูทูบเบอร์ก็ไปเก็บภาพบรรยากาศอะไรข้างใน
ขายประกัน
รีสอร์ทนะครับ
ทองเลยนะ
เอาเหรอ
เอาอย่างนี้แหละ
ไปไปเข้าไปฮอนกฮูกตาโตกันดีกว่าปะ